สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องพูดจาภาษาเซลครับ วันนี้อยู่กับแมนอีกเช่นเคยครับ วันนี้แมนจะมารีวิวรถอีกหนึ่งรุ่นครับ ให้คุณผู้ชมดูหน้าตาของมันก่อนครับ นี่อยู่ข้างหลังแมนครับ ดูเผินๆเนี่ย ดูไม่ออกเลยครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้ครับ Wildtrak เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบ ทำการตกแต่งนะครับ แปลงทุกสิ่งทุกอย่างเป็นรุ่นพี่ แปลงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เป็นตัว Ranger Raptor ทั้งคันเลยครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดมาเจาะลึกกันนะครับว่า คันนี้แต่งแบบนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ แต่ละชิ้นแต่ละส่วนเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้แมนพามาชมกันนะครับ โอเค เริ่มกันเลยครับ สำหรับ Wildtrak คันนี้ครับ ราคาค่าตัวเนี่ย 132,000 บาทนะครับ เครื่องยนต์ที่มาจากโรงงานเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบนะครับ แรงม้าเนี่ย 180 แรงม้า แรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 420 นิวตันเมตรนะครับ สำหรับ เจ้าคันนี้ครับ เรามาดูกันที่ด้านหน้าเลยฮะ มันทำการแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเป็น Ranger Raptor เลยคุณผู้ชม ดูครับ ไม่ว่าจะเป็น กระจังหน้าครับ ไม่ว่าจะเป็น body เอาละครับ เดี๋ยว แมนจะ ลงรายละเอียดให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับ จุดแรกนะครับที่เราได้ทำการเปลี่ยนก็คือคันนี้ครับ ทำการตกแต่งชุด Wide Body Raptor นะครับ ซึ่ง Wide Body มันก็จะมี 2 แบบด้วยกันนะครับ มันจะมี F150 Wide Body เนาะ แล้วมันก็จะมี Wide Body Raptor ส่วนอีกแบบหนึ่งเนี่ยจะเป็น Wide Body Kit ที่เป็นตัว F150 อเมริกานะครับ ตัวนี้เราทำเป็น Wide Body Raptor นะครับ ซึ่ง กันชนหน้าที่เราเปลี่ยนเป็นของ Hamer เนี่ย รุ่นนี้เป็นรุ่น King Series นะครับ รุ่น King Series ซึ่งมันเป็นกันชนหน้าของ Raptor นะคุณผู้ชม ถึงเราจะเป็น Wildtrak แต่ว่ามันต้องเอาไปใส่กันชนหน้าของ Raptor นะครับ นี่ก็เป็นของ Hamer นะครับ รุ่น King Series มันก็มาพร้อมกับ ตัวไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะครับ ไฟเลี้ยวตรงนี้ถ้า เราทำการเปิดไฟหน้ามันจะเป็นไฟหรี่นะครับ ตรงนี้ ไฟตัดหมอกก็ทำงานปกติของเขาไปมาพร้อมห่วงแดงนะครับสำหรับรุ่นนี้ โอเคขยับขึ้นมาด้านบนครับ ก็เปลี่ยนเป็นกระจังหน้า Raptor นะครับตัวอักษร FORD ลูกค้าเนี่ยเลือก โทนนะครับเป็นโทนดำตัดแดงทั้งคันเลยนะครับเล่นโทนดำตัดแดงทั้งคันเนาะ ตัวไฟหน้าครับ ตัวไฟหน้าทำการอัปเกรดเป็นไฟมัสแตงนะครับ ก็มีครีบ3ครีบเป็นสัญลักษณ์ของไฟมัสแตงนะครับ แล้วก็มีวงแหวน BM Style ตัวไฟ Daytime Running Light พอเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟฉุกเฉินก็จะเป็นไฟเลี้ยว แบบนี้นะครับแต่พอเราเปิดไฟหน้า มันก็จะเป็นตัว Daylight ที่เป็นแสงสีขาวนะครับ ด้านในครับ ติดตั้ง Blue Devil Eye นะครับก็ดูสวยงาม ดุดันทีเดียว ตัดกับตัว โทนของรถที่เป็นสีดำแดงนะครับ ด้านบนครับติด สกู๊ปนะครับ ทรงฟิตลูกค้าเลือกเป็นรูปแรดสีแดงแบบนี้นะครับ อันนี้มันเป็นสกู๊ปติดหลอกเนาะมันไม่ได้เอาฝากระโปรงไปทำจริงนะ ตัวงานไทยก็ราคาหนึ่งนะครับตัวงานแท้ก็ราคาหนึ่งส่วนตัวนี้เป็นงานไทยเนาะ ด้านข้างครับ อย่างที่ทราบ การที่จะแต่งเป็น Raptor มันก็ต้องเอาไปทำตัวถังเป็น wide body นะครับซึ่งตัวนี้ก็ จัดการครับเปลี่ยน แก้มข้างเป็นตัว wide body นะครับก็ ทำให้มิติตัวรถยื่นออกมาอีกประมาณ7นิ้วนะครับตามที่เห็นแล้วก็มีซุ้มล้อแบบเดียวกับ Raptor นะครับเป็นซุ้มล้อขนาด6นิ้วนะ เป็นแบบโป่งๆแบบนี้นะครับ แก้มข้างก็ทำการเปลี่ยนใหม่ครับแต่ว่ามันก็จะสังเกตง่ายนิดนึงตรงที่ว่าแก้มข้างของตัวชุด wide body ที่เป็นของแต่งเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนแก้มข้างของตัว Raptor แท้ๆนะครับมันจะดูออกตรงนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูช่วงล่างกันสักนิดนึงครับ คันนี้ด้านหน้าติด แคร้งกันกระแทกของ Hamer ไปด้วยนะครับสีแดงแบบนี้ แข็งกันกระแทกของ Hamer ไปด้วย Hamer ทั้งคันครับคันนี้ ช่วงล่างครับ คันนี้ ทำการอัปเกรดช่วงล่างนะครับ ทำการอัปเกรดช่วงล่าง ด้วยการยกสูงขึ้น2นิ้วนะ ยกสูงขึ้น2นิ้ววิธีการยกของคันนี้ก็คือว่า เราใช้โช้คอัพ นะครับ โช้คอัพเนี่ยเปลี่ยนเป็นโช้คอัพ monotube 2.0 ของ Profender ซึ่งไอ้เจ้าโช้คอัพตัวนี้ครับ เขาจะสามารถเลื่อนจาน เลื่อนจานรองสปริงนะครับได้สูงขึ้น2นิ้วเนาะ จากค่า standard เดิมเลื่อนสูงขึ้นได้2นิ้วนะครับเพื่อ รองรับ step การยกสูงนะครับ สำหรับตัวโช้คอัพ 2.0 monotube ของ Profender ตัวนี้ก็ ขนาดกระบอกสูบเนี่ยของเขาเนี่ยอยู่ที่52มิลนะครับข้อดีนะครับข้อดีของโช้คอัพ monotube เนี่ยคือกระบอกมันใหญ่ กระบอกมันใหญ่และแกนมันใหญ่คุณผู้ชมแกนตัวโช้คด้านหน้าเนี่ยแกนอยู่ที่20มิลนะครับ กระบอกขนาด52มิลนะครับลูกสูบเนี่ยตัวลูกสูบที่ทำงานอยู่ด้านในเนี่ยขนาด46มิลนะแล้วก็ตัวกระบอกหนา3มิล การ flow ของตัวน้ำมันที่อยู่ในโช้คเนี่ย มันทำได้ดีนะครับด้วยความที่ว่ากระบอกมันใหญ่แล้วก็มันมีระบบแก๊สคอยช่วยตรงนี้มันก็จะช่วยซับแรงในการขับขี่ของเราให้ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวโช้คเนี่ยมันรองรับ step การยกเนาะ นอกเหนือจากนั้นครับคันนี้ทำการเปลี่ยน ปีกนกปรับองศาเป็นของ Profender นะครับ ข้อดีของปีกนกปรับองศา Profender ก็คือว่า ตัวนี้พอเราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถตั้งค่า ตั้งศูนย์ให้มันใกล้เคียงค่าที่มาจากโรงงาน มากที่สุดนะครับ ก็ มันจะไปชดเชยมุม camber caster นะครับของตัวรถให้เราตั้งศูนย์ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นเนาะ นี่ครับจะสังเกตเห็นว่าตัว ปีกนกปรับองศามันจะขนานกับพื้นนะครับ มันจะปรับองศาให้เรา ทีนี้สินค้าพวกนี้ก็เขามี warranty ในตัวนะครับ พังเสียหายยังไงมันสามารถซ่อมได้ตัวโช้คก็สามารถถอดซ่อมได้นะถ้ามันเกิดความเสียหายนะครับคุณผู้ชม ทีนี้ครับล้อยางครับ ตัวล้อเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นจากในภาพคือมันใหญ่มากๆนะครับ ตัวล้อเป็นล้อขนาด22นิ้วงานจาก Oasis View นะครับ รัดด้วยยางแอมนะ ยางแอมก็ขนาด325 50ขอบ22นะคุณผู้ชมเป็นยาง MT เป็นยาง mud terrain นะครับ ยางตัวนี้ก็สำหรับสายลุย ที่แท้จริงนะครับเป็นยาง ในป่าในเขาเลยแหละนะตัวนี้ถ้าเอามาใช้ถนนในเมืองเอาจริงๆแล้ว มันก็ไม่เหมาะนะครับแต่ว่าถ้าเรารักที่จะสวยงามมันก็ ไม่เกี่ยวนะครับคุณผู้ชมมันอยู่ที่เราเนาะ สำหรับสเต็ปล้อยางก็ประมาณนี้ครับยกทีนี้อยากให้คุณผู้ชมดูนิดนึงครับ พอเรายัดล้อขนาดนี้มันต้องคุณผู้ชมอาจจะสงสัยครับ ว่า ซุ้มล้อเนี่ยเราต้องตัดต้องแต่งไหมแน่นอนครับว่ามันต้องตัดต้องแต่งครับทีนี้เรามาดูงานกันสักนิดนึงครับ อันนี้ขอให้เครดิตสักนิดนึงนะครับเป็นงานจาก ช่างโย่งออฟโรดนะครับดูการตัดแต่งซุ้มล้อของเขาครับ เหมือนไม่ได้ตัดแต่งอะไรเลยครับคุณผู้ชม อันนี้ล้อไม่มีติดนะครับ มันไม่ติดอ่ะ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดู เนี่ยครับ มันไม่ติดเลยคุณผู้ชม เห็นไหมฮะ ล้อใหญ่ๆคุณผู้ชมอาจจะกังวลว่าโอเคมันจะติดหรือเปล่านะครับแต่ว่าใดๆคือมันไม่ติดเนาะ นี่ฮะ โอเค ทีนี้ครับ ถัดมาครับ ตัว เบ้ารองมือแล้วก็ครอบมือจับนะครับตัวนี้ติดตั้งงานของฟิตไปให้ลูกค้าที่คุณผู้ชมเห็นเม็ดน้ำนี่คือเราเพิ่งล้างเสร็จเลยนะรถยังไม่แห้งดีเลย <laughs> โช้คหลังก็เป็นโช้คจาก Profender นะครับ เป็นตัวโมโน 2.0 เช่นเดียวกันนะ ขนาดของแกนโช้คหลังจะอยู่ที่ 16 มิลนะครับแล้วก็ตัวโช้คหลังเนี่ย เขาสามารถติดตั้งแบบ upside down ได้นะคุณผู้ชมนั่นก็คือติดตั้งแบบกลับหัวนะครับ แล้วก็ ด้านหลังทำการยกด้วยการรองก้อนขึ้น2นิ้วนะครับ ตัวกระบะท้ายก็ทำการติดตั้ง part ของชุดแต่ง wide body เข้าไปนะครับก็ทำให้รถ มีมิติตัวรถที่กว้างขึ้นนะ roll bar ครับ แต่เดิมเนี่ย roll bar ของเจ้า Wildtrak จากโรงงานเนี่ยมันก็ค่อนข้างสวยงามอยู่แล้วนะครับคันนี้ก็ทำการเปลี่ยน roll bar ใหม่เป็น roll bar ของ Hamer รุ่น Warrior นะครับ อันนี้มันเท่มากเลยคุณผู้ชมดูนะครับ พอเราเปิดประตูเนี่ย ไฟมันสว่างมากคุณผู้ชม นี่ครับเราได้ไฟส่องกระบะ3ดวงครับ นี่ ใช้งานแบบสะดวกสบายมากๆนะครับเวลาที่เรา จะไป เข้าแคมป์หรือไปเที่ยวป่าเที่ยวเขากันนะครับ แล้วก็ กระบะของ Wildtrak ครับก็อย่างที่ทราบกันก็มีจุดเชื่อมต่อนะครับจุดเชื่อมต่อปลั๊กไฟให้1จุด ด้านหลังครับ ติดตั้งตัวครอบฝาท้าย เป็นอักษรโลโก้ FORD แบบนี้นะครับเป็นสีดำด้านตัดดำเงาเนาะ แล้วก็ตัวอักษรนูนก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับจากเดิมที่มันเป็น Wildtrak มันไม่มีตัวอักษรนูนแบบนี้ก็ติดตั้งตัวอักษร Ranger แล้วก็โลโก้ Raptor เข้าไปนะครับ กันชนท้ายครับกันชนท้ายเปลี่ยนใหม่เป็นกันชนท้าย Hamer อีกเช่นเดียวกันนะครับเป็นรุ่น M Series สำหรับ Ranger Raptor นะ เซ็นเซอร์การทำงานของ เซ็นเซอร์ถอยก็ยังคงทำงานเหมือนเดิมนะครับมี4จุด1 2 3 4แบบนี้นะครับมีไฟส่องทะเบียนมาให้ แล้วก็มี เป็นไฟเลี้ยวในตัวมาให้นะครับนี่ ห่วงแดงลากจูง มีมาให้ด้วยนะครับสำหรับกันชนรุ่นนี้เนาะ Wildtrak ก็มีกล้องมองหลังมาให้นะครับจากโรงงาน ดูเผินๆนี่มันดูไม่รู้จริงๆคุณผู้ชมว่ามันคือ Wildtrak นะครับ ไฟท้ายครับ ไฟท้ายเนี่ยติดตั้ง เป็นไฟท้ายแต่งนะครับ โคมเนี่ยจะเป็นสีรมดำครับเป็น LED รูปตัว J นะฮะ ซึ่งไฟท้ายเดิมของ Wildtrak เนี่ย มันไม่ได้หลอด LED นะคุณผู้ชม อันนี้ก็ทำการตกแต่งให้ลูกค้าใหม่นะครับเป็นไฟท้าย LED รูปตัว J นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้นะครับอยากได้แนวนี้นะครับ งบประมาณก็ ประมาณหนึ่งนะครับลูกค้าสำหรับการตกแต่ง Ford Ranger ของเราไม่ว่าจะเป็น XLT หรือ Wildtrak มาเป็น Ranger Raptor แบบเต็มสูบแบบนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็สามารถทำตามงบประมาณที่ เรามีได้นะครับอย่างอันนี้มันก็เป็น Hamer รอบคันราคามันก็ค่อนข้างที่จะสูงหน่อยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามแมนเข้ามาได้ครับหรือว่าใครที่อยากจะแลกเปลี่ยนข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์ ไว้ข้างล่างได้นะครับมีข้อมูลอะไรแนะนำมีคำติชมอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับแล้วก็ลูกค้าที่สนใจนะครับ อยากได้แบบนี้นะครับติดต่อสอบถามแมนเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0614345995 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แมน กดติดตามให้แมนด้วยนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ